สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำ Pop Birthday Party นะคะ มาในธีม Godzilla King Kong นะคะ ไปดูขั้นตอนและวิธีการทำกันเลยจ้า นี่แม่ก็เริ่มปริ้น ป้ายนะคะ เพื่อจะแปะด้านหลังของ ฉากงานนะคะ นี่ ก็ทำง่ายๆใน Excel นะคะ ไม่ต้องยุ่งยากเนาะ ส่วนอันนี้แม่ก็ทำเป็นป้ายปักเค้กนะคะ นี่ นี่ค่ะ เรากำลังจะทำ Pop Party Birthday นะคะ มาในธีม Godzilla King Kong นะคะ อันนี้แม่ก็คือปริ้นออกมาแล้วนะคะ ที่ที่แม่ปริ้นออกมาเนาะ เห็นไหม นี่ขวาน เดี๋ยวแม่จะทำขวานของคองนะคะ นะ เป็นสองแผ่นเนาะ แล้วก็นี้เป็นหน้ากากนะคะ หน้ากากไว้ถือแปะหน้านะคะ สนุกสนุกเนาะ เพราะเดี๋ยวลูกคุณลูกใส่ชุดกอซิลล่าแล้วใช่ไหม พ่อกับแม่ก็เป็นหน้ากาก คิงคองกอซิลล่า นี่ อันนี้เป็น เอ่อปักเค้กนะคะ ปักเค้ก นี่ อันนี้ก็เป็นป้าย ป้ายด้านหลัง ฉากนะคะ ของงาน นี่ แม่ก็ปริ้นมาเป็นแผ่นๆเนาะ ครับผม นั่งเหรอ หนูนั่งอันนี้ นั่งอันนี้ครับ นั่งอันนี้นะ นี่ อันนี้ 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 โอเค ระวังเท้า ลูกมาให้กำลังใจนะคะ เห็นไม่ได้หรอกค่ะ กิงคองก็ซิล่า ต้องรีบเนาะ อ่ะ อุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็มีกาวเนาะ จะกาวอะไรก็ได้แล้วแต่นะคะ แม่มีทั้งกาวยูฮูนะคะ กาวลาเท็กซ์นะคะ อุ๊ยอุ๊ยสั่นสั่นครับครับผม อย่าอย่าดื้อนะ เดี๋ยวขาดนะ กรรไกรนะคะ แล้วก็ เทปนะคะ สกอตเทปสีนะคะ เนี่ย ซื้อติดบ้านไว้นะคะ ได้ ทำได้ประโยชน์เยอะแยะนะคะ แค่โมละสิบบาทเองเนาะ เนี่ย จะเห็นไหม มีสีอะไรก็มีหมดนะคะ แล้วก็สกอตเทปใสนะคะ กล้องสั่นนิดนะคะ น้องชนนะคะ ก็เทปใสนะคะ ไปทำกันเลยดีกว่าจ้ะ เพื่อไม่ให้เสียเวลาเนาะ ไม่งั้นเดี๋ยวน้อง <laughs> รื้อหมดนะคะ อ่ะ ไปไปไป อ่ะ มาทำกันเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นกล่องลังที่ ที่เรามีนะคะ เดี๋ยวต้องใช้เป็นแปะให้มันแข็งๆเนาะ
จ้าขออนุญาตจ้า
อ่ะ เริ่มกันเลยดีกว่าเนาะ
เวลาเข้าบ้านอ่ะจ้าต้อง
ครับครับ
ขออนุญาตของน้าก่อนนะ
ครับครับเค้กใช่ไหม โอเค ก็เริ่มจากอะไรดี ทำอะไรก่อน ไม่หาก่อน <laughs> อันนี้ อันนี้เป็น
อาบน้ำดีกว่า
ข้างหลังพื้นหลังใช่ไหม อ่า อันนี้ ถ้ากล่องลังไม่พอใช่ไหม
จ้าจะน่าอาบน้ำนะ
เดี๋ยวแม่ต้อง เอาแค่เป็นอย่างเงี้ยธรรมดาแหละ แล้วก็มาแปะแปะซ้อนซ้อนซ้อนกันเฉยๆเนาะ อ่ะ
ก็เปิด
เดี๋ยวอันนี้ไว้ที่หลังเลยละกัน เก็บก่อน งั้นเดี๋ยวคุณลูกชายเอาไป
ไม่ล็อก
ไปเล่นหมดนะจ๊ะ
จ้านะอาบน้ำอยู่
อ่ะอ่ะ คุณลูกชายคนโตก็ เล่นเกมกับ
น้ำอยู่
กับเพื่อนเขาอยู่นะคะ
เอาเปิดน้ำก็ได้
อ่าเดี๋ยวมาทำขวานก่อนดีกว่าให้แม่ให้แม่ให้แม่อ่ะเราก็จะตัด เนี่ยเดี๋ยวแม่จะแปะสกอตเทปก่อนเนาะแปะสกอตเทปให้ให้ให้รอบไอ้นี้แล้วก็ตัดขวานออกมานะคะ แปะสกอตเทปใสนะ
เร็วดี
นี่เทปใส เทปใสธรรมดาเนี่ยแหละค่ะลมพัด นี่นะคะเราแปะ นี่กระดาษแข็งกระดาษลังเสร็จแล้วนะคะเด็กก็จะเอา อีกด้านหนึ่งมาแปะเนาะ อีกด้านหนึ่งมาแปะ ก็จะเป็น เกล็ด หลังของก็อดซิลล่านะคะที่เป็นขวานของคองแล้ว นี่เรียบร้อยแล้วจ้ะสองด้าน เดี๋ยวเราก็จะเอากระดาษลังอันนี้นะคะ ด้านข้างเนี่ย แม่จะทำเป็นด้ามเนาะด้ามขวาน แล้วก็ ถ้าเอ่อใครมีสกอตเทปอะไรเป็นสีๆอย่างแม่นะคะก็พันนะคะหรือแต่แม่จะเอาพอดีแม่มีแผ่นหนังนะคะ แล้วแม่จะเอาตัดแผ่นหนังให้มันเล็กๆอย่างเงี้ยแล้วก็พันเนาะเพื่อความสมจริงเนาะให้ลูกได้เล่นได้นานๆหน่อยเนาะอ่ะไปดูกันจ้ะ เนี่ยพอตัดมายาวๆอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ทาบเลยเนาะ ประมาณนี้ นะคะ อยากได้ยาวแค่ไหนก็จัดไปนะคะ ถ้าใครไม่มีกล่องยาวอย่างนี้ก็เอามาต่อๆกันก็ได้เนาะหรือสกอตเทปพันให้ความแข็ง นี่ก็วาด ล่างไปนะความเข้าใจของแม่แหละเนาะเหมือนเดิมค่ะ มันเป็นมันเป็นกระดูกนะคะมันก็จะมีความแบบ ไม่ตรงหน่อยเนาะ อยากได้ยาวแค่ไหน จัดไปนะคะ ยาวแค่ไหนดี อยากได้ยาวสุดเลยเหมือนกัน ก็วาดไปข้างล่างก็จะเป็น ก้อนกระดูก จะมีโค้งนิดนึง กระดูกมันต้องไม่ตรงนะ อ่ะ โอเค เราก็ตัดเลยเนาะ ครับ แป๊บนึงสิ อ่ะ โอเค ตัดเลย นี่เรียบร้อยแล้วนะคะ เห็นไหม เป็นกระดูกก็ไม่รู้เนาะ เดี๋ยวเราพันตรงนี้ให้มันเยอะๆใหญ่ๆ ให้มันเป็น ไอ้ก้อนกระดูกข้างล่างนะ อ่ะ ตัด ตัดตรงนี้ให้มันบุ๋มไป อ่า ง่ายในการพันนะ นี่ยาวๆงี้ เดี๋ยวแม่จะเอาสี สีอะไรดี สีดำ เดี๋ยวแม่จะลองผสมสีดูก่อนเนาะ ผสมสีด้วยสกอตเทปเนี่ยแหละค่ะว่า อันไหนแปะก่อน อันไหนแปะหลังเนาะ สีมันจะออกสีส้มๆใช่ไหม สีแบบ กระดูกมันจะเป็นแบบสีน้ำตาล แถบตรงนี้บนล่างไงค่ะ แล้วตรงกลางมันจะเป็นออกส้มๆน้ำตาลเนาะ แม่จะเอาสีแดง แดงดำ นะคะ แดงดำก็เป็นสีน้ำตาลแดงเนาะ แล้วก็สีส้มเนี่ยก็จะเป็นตรงกลางนะคะ เดี๋ยวแม่จะลองแปะผสมดูน้อยๆก่อนว่า ถ้า สีส้มลงก่อน สีดำลงทีหลัง มันจะ อันไหนมันจะสวยกว่า มันจะเป็นน้ำตาลสวยกว่าเนาะ ก็วิธีทดลองก็แบบนี้นะคะ ง่ายๆเนาะ วิธีแม่นี่แหละ <laughs> เนาะ ลองดู นี่นะคะ แปะ ลองแปะกับพื้นผิวอะไรก่อนก็ได้เนาะ นี่สีส้มใช่ไหมคะ ก็ลองสีดำทับทีหลัง ว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ นี่คือการทดลอง ง่ายๆของแม่นะ ชึ่ม ให้เห็นความแตกต่าง แสดงว่าต้องเอาสีดำก่อน เพราะว่าไอเนี้ยมันจะเป็นกระดาษบางนะคะ ก็ต้องสีดำพันไปก่อนนะ นะ ทดลองกันแบบง่ายๆนี่แหละค่ะ เนี่ยมันจะบาง มันก็เลยทำให้เป็นผสมสี เหมือนผสม ผสมสีกันได้เนาะ มันจะเป็นไหม มันจะเป็นสีอะไร นะ มันก็จะออกเห็นไหม เห็นไหมคะ ตรงที่พันตรงเนี้ย มันจะออกเป็นสีส้มดำ อันนี้มันจะสว่างกว่าเห็นปะ เดี๋ยวเราเอาสีดำพันให้หมดก่อนนะคะ แล้วก็จะเอาสีแดงกับสีส้ม พันทีหลังนะ ป้าย พันแบบ พันไปเลยไม่ต้องคิดอะไรมาก พันไป เนาะ มันไม่เรียบก็ช่างมันนะคะ เพราะว่า ไอ้พื้นผิวพวกนี้มันก็ไม่ได้เรียบอยู่แล้วเนาะ เนี่ย จะขาดจะแหว่งอะไรก็ช่างมันแล้วเดี๋ยว ไปพันใหม่ เพราะมันต้องพันหลายทบอยู่แล้ว เดี๋ยวพันก่อน นี่เราก็พันสีดำเสร็จแล้วนะคะ แม่เอาอีกด้านหนึ่งมาตัดเนาะ ประกบพัน เพื่อความแข็งนะคะ แต่ถามว่ามันมันก็ยังอ่อนอยู่ดี <laughs> เออเอาไว้เล่นกรุบกริบเนาะ สนุกสนานเนาะ อ่ะ นี่แล้วเดี๋ยวจะเอาสีแดงนะคะ สีแดงแม่จะพัน เอ่อ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แบ่งเป็นสาม สามท่อนอย่างนี้นะคะ ก็คือล่างแล้วก็บนนี้นะคะ จะเป็นสีแดงพันนะคะ แล้วก็สีส้มตรงกลางเนาะ
เมื่อเช้าหนูไม่ได้กิน
พยายามพันให้ได้แค่ทบเดียวนะคะ
เออพ่อส่งโอวัลตินที่เธอรี่ใช่ไหมพ่อก็ลืมกินโอวัลตินกล่องเขาซื้อ
มันจะใสนะ นี่ก็จะได้แบบนี้ จะแดงส้มไปไหม <laughs> แม่จะเอาลองเอาเหลือง แปะทับอีกทีดูซิมันจะเป็นยังไงนะ ลองนะ ถ้าเผื่อไม่ไม่ได้ไม่สวยก็เอาออกเนาะ สรุปแล้วเอาเหลืองแปะไม่สวยเลย <laughs> เป็นนี้ดีกว่าเนาะ อ่ะตามนั้นนะคะ ได้แบบไหนก็แบบนั้นเนาะ คิดเลยมาก นี่นะคะ เราก็เอาขวาน ทาบนี่นะคะ กาวก่อน กาวยูฮูนี่เนาะ นี่ เพื่อความแน่นหนา นี่นะคะ เราก็จะเอา หนัง นี่นะ หนังแม่ตัดเป็นเส้นละ
เอาเอา
เห็นไหม
สปาเกตตี้ลูก
นี่ กล้องตัดไปตอนไหนไม่รู้นะคะ นี่แปะกาวเรียบร้อยแล้วเนาะ เราก็จะเอาหนังนี่นะคะ มาแปะ อ่า แปะนี่ โอ้ กล้องสั่น กล้องสั่น <laughs> แปะนะคะ แปะเลย เห็นไหม กาวยูฮูแปะ ก็คาดไปเรื่อยๆเนาะ คาดไปนะคะ มัวๆซั่วๆเนาะแม่ก็เกินกล้องอีกอะ คาดไปมัวๆซั่วๆเดี๋ยวก็สวยเองเนาะ นี่ <laughs> พันมั่วๆไปเนาะอ่ะ นะได้อยู่เนาะ เออ ก็มีความอ่อนดอยเนาะก็จับตรงนี้เอา ไปต่อไปเลยนะคะ นี่ต่อไปแม่ก็จะทำหน้ากากนี้นะคะนี่นี่ คิงคองก็อดซิลล่านะคะแล้วแม่ก็มี ใช้อันนี้แว่นของ face shield นะคะเห็นไหมนี่ไม่ได้ใช้เลยนะ แล้วเราจะเอาแว่น face shield เนาะใส่ แปะกับหน้ากาก นะก็ง่ายการใส่เนาะถ้าไม่มีแว่น face shield ก็เอาไม้ตะเกียบนะคะแปะให้มันเป็นแบบถือหน้ากากนะคะ เดี๋ยวแม่จะแปะสกอตเทปใส่ให้หมดก่อนแล้วก็ตัดออกมาเป็นรูปหน้านะ นี่เรียบร้อยแล้วนะคะตัดออกมาแล้วเดี๋ยวแม่จะเอาคัตเตอร์เจาะลูกตานะคะ ได้ถ่ายแล้วนะคะเด็กเอาไปเล่นนะแป๊บหนึ่งแป๊บ นี่ เราก็แปะเสร็จแล้วแล้วก็ วิธีกะเอานะคะลองใส่ดูแล้วก็ทาบดูว่ามันจะประมาณไหนเนาะ เห็นไหมก็จะเป็นแว่นให้เราใส่ ง่ายๆเห็นไหมคะ นี่ อืม ไปทำต่อไปเลยจ้า นี่นะคะอันนี้เราจะทำเป็นแสง อะไรอะที่ปล่อยออกมาจากปากของก็อดซิลล่านะคะ อันนี้ก็จะดึงออก นะเดี๋ยววาดก่อนครับครับเดี๋ยวแม่ทำให้นะ ก็จะเป็นยังไงดี เป็นแสง วาดไปก่อน มันเป็นยังไงก็ไม่รู้ ใช่ไหม อย่างนี้หรือเปล่า ค่อยๆแปะ แสงแสง แสง โอเค ตามนี้แล้วก็ตัดออกมานะคะ นี่ตัดออกมาแล้วนะคะ นี่เป็นลำแสง อุลตราโซนิกเหรอ <laughs> ลำแสงแล้วอีกอันหนึ่งก็เป็นแบบนี้ เห็นหรือเปล่าเนี่ย นี่เห็นไหมแม่ตัดตามรอยออกมานะคะ นี่นะคะ มันอ่อนใช่ไหมเดี๋ยวแม่จะใช้นี่พวกช้อนส้อมพลาสติกนะคะ ดามนะคะ ขวานลูกเอาไปเล่นไม่ทันเท่าไหร่ก็นี่ต้องกลับมาหาดามอีกแล้ว <laughs> เห็นไหมหักอ่ะ นะคะแม่ก็จะดามแบบนี้ หักหักตรงช้อนไอ้ตรงซ่อมตรงช้อนเนี่ยออกนะ หรือกรรไกรตัดก็ได้ อ่ะนี่จะเหนียวอีก กรรไกรตัดก็ได้นะคะ โอเค แล้วก็เอากาวแปะ เห็นไหม ดามไป เนี่ยมันจะได้ไม่หักนะคะ นี่นะคะ แปะ สองอันแล้วเห็นไหม นี่ก็มีด้ามจับ นี่แบบนี้เห็นไหมเดี๋ยวเราก็จะเอาสกอตเทปสีนะคะติดเลยนะคะ สีเงิน ฟ้าแล้วก็ สีขาวนะคะนี่ อย่างแรกแม่ก็จะแปะสีขาวก่อนนะคะ แปะสีขาวหมดแล้วนะคะทั้งสองด้านเนาะ นี่ เรียบร้อยนะคะทั้งสองอันเนาะ อ่ะเราก็จะเอาสีฟ้ามันมีสีฟ้ากับสีน้ำเงินนะคะ แม่แล้วก็จะเอาสีฟ้าแปะ เป็นขอบเป็นขอบอย่างนี้นะคะแปะขอบนอกนี้แปะด้านในด้านใน นิดนึงแล้วก็เป็นสีน้ำเงินอยู่ขอบขอบนอกนะคะไปจ้ะ นี่ แปะแบบนี้นะคะ เดี๋ยวก็จะตัดตามรอยเนาะ อ่ะเราก็จะได้แบบนี้นะคะนี่ ก็ถือเล่นนะคะ เห็นไหม อ่ะแล้วก็จะเอาสกอตเทปสีเหลืองนะคะ ทำเป็นแบบ แบบเปลวไฟเปลวไฟนิดนึงนะคะ แม่ก็จะแปะ แปะแปะไปนะคะแล้วก็เอาคัตเตอร์ ตัดให้มันเป็นรูปรอยนะคะ นี่นะคะแปะง่ายๆอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ได้เอาคัตเตอร์ตัดให้มันเป็นรูปแบบ เขาเรียกอะไรคลื่นเปลวไฟเลยนะคะ นี่ก็แค่เอาคัตเตอร์กรีดให้มันเป็นรอยนะคะไม่ต้องกรีดลึกมากนะแล้วก็ ลอกออก แค่นี้ค่ะ ก็เป็นเปลวไฟ เดี๋ยวทำอีกด้านนะคะ เสร็จแล้วครับ
พี่ต้อง
ไฟครับพี่ตอนของหนู
พอเลย
โอ้
พอเลย
โอเค
พอเลย
แม่มีด้ามจับ ให้เล่นนะคะ ไปเราไป ไอ้นี่กันดีกว่า รูป อ่า ไหม <laughs> รูปที่ปักเค้กเนาะแล้วก็ ป้ายด้านหลังฉากนะคะ
ตา
จ้า ฉากหลังแม่ตัดขอบกระดาษออกหมดแล้วนะคะอันนี้ก็แค่แปะสกอตเทปต่อกันก็เสร็จแล้วนะไปแปะสกอตเทปกันนะคะ นี่นะคะอันนี้เป็น ป้ายไม้นะคะ เดี๋ยวเราจะตัดออกมานะคะ อันนี้แม่แปะสกอตเทปเนาะกันแบบ น้ำกระเด็นหรือว่าอะไรเงี้ยมันจะได้ไม่สีไม่เลอะออกมาลงเค้กนะคะ ก็คือแปะสกอตเทปไว้ กันเลอะเทอะได้หมดนะคะ อ่าแล้วก็จะเอาไม้จะเป็น ไอ้นี้นะคะ หลอดหลอดนม นะคะ ที่มีนะคะ ที่บ้านมีหลอดนมของเด็กนะคะ ก็จะมาใช้เป็น นี่ไม้ด้านในนะคะ จิ้มเค้กลงไปนะคะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ เราก็จะเอาไม้ดาไอ้หลอดนะคะ หลอดดาม เอาด้านนี้เอาด้านแหลมๆไว้ไว้ทิ่มเค้กนะคะดามนี้ด้านหลังนะคะ แล้วก็จะแปะด้วยสกอตเทปเนาะ แล้วก็จะเอาหลอดอีกอันหนึ่งด้านแบบนี้ ด้านนี้ด้านด้านหลังนะคะ นี่ เพราะว่ามันจะได้ไม่งอนะคะ อันนี้ก็คือลัง เปล่าๆนะคะ ที่บ้านแม่เนาะพัสดุมาส่งแล้วแม่ก็เก็บเก็บลังไว้นะคะอันนี้คือลังใหญ่สุดนะ เดี๋ยวแม่จะทำเป็นตึกครับลูกทำเป็นตึกนะคะ แม่ก็จะเอากล่องเนี้ย ห่อด้วยกระดาษสีน้ำตาลนี่นะคะ ตอนแรกแม่กะว่าจะเอาถุงขยะสีดำเนาะแล้วก็จะแปะกระสกอตเทปสีเหลืองคันนี้ เรามีกระดาษไง เสียดาย เสียดายถุงพลาสติกนะคะ ถุงไอเสียดายถุงขยะนะคะ มันต้องใช้แบบเป็นสิบสิบใบเลยนะคะ นี้เรามีกระดาษสีน้ำตาลก็เอากระดาษสีน้ำตาลนี่แหละเนาะแล้วก็แกะมายังแกะมาใช้ได้อีกใช่ไหมอ่ะ อันเนี้ยที่บ้านแม่มีกระดาษสีน้ำตาลเพียบเลย ฮะ เหนื่อยมากเลยแม่หอบขึ้นหอบลง <laughs> อ่ะมาต่อจ้ะ นี่แม่จะแปะแค่ด้านหน้านะคะ ด้านหน้าลังที่โชว์ด้านหน้าเนาะจะแปะ แล้วก็เอาสกอตเทป เหมือนห่อของขวัญนะคะ แล้วก็สกอตเทปแปะเป็นสีดำนะคะ แปะเป็นหน้าต่างประตูเนาะ อ่ะไปทำกันเลยจ้ะ
อืมดูซ่อน
ต้องแอบกันเลยจ้ะ โอ้กลัวไหมต้องไง
มาที่ก่อน
เสร็จแล้ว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 
ดูในจานที่ตามาเล่นในตอนนั้นแล้วไปด่าที่หนึ่งร้อยหนึ่งนะ ที่ด่าว่าเล่นด่าห้าสิบ
มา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  ปิดไปอ่ะมันมีเสียงอะไรสักอย่างเนี่ย
เอ้า มีแมทแค่หนึ่งร้อยสิบสี่นะไปด่าหนึ่งร้อย
ชอบไอ้เลย โอเค
เมื่อก่อนเมื่อก่อนเลย
พ่อเอามือถือพ่อถ่าย
เอ้าแล้วกระจกอะ กระจกอะ
ไหนใส่ชุดกันดิตอนใส่ชุดก็อดซิลล่าก่อนเร็ว
Happy birthday
ตอนใส่ว่าไง เออเร็วเออใช่ โอ้โหจนเขากินกันเป็นเสร็จแล้วโอ้โหน้องเหอะเลิกเหอะเลิกเหอะก็อดซิลล่าเพิ่งนึกได้ว่าเอ้ยต้องเล่นเนี่ย
ชินเจีย
เออจินซิล่าว้าเร็ว
อ่ะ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 หนูไปถ่ายดูนี่ยืนนี่เออไป
คองไงหนูเป็นคองไงหนูเป็นคองอะ
ยืน อ่ะใส่แว่นใส่แว่นเร็ว
ใส่ อีกด้านหนึ่งใส่ เอาใส่
อืมใส่แว่นเร็ว
ใส่เอาคองอะ คองเอาขวานเอาขวานฟัน
เอาขวานด้วยขวานฟัน
ฟันก็อดซิลล่าเลย
อืม
จัดการเลย จัดการดิโอ้โหอย่างเงี้ย
อืมอืม
จะลุย
ดู
ฟันเข้าไป
ดูเงาดูเงา
แบ โอ้โหหนูโอ้มีลมมีลม
อืม
ฉันลม บ้าชนะเย้ หนูพ่นไฟใส่พ่นไฟไหนกอซิลล่าพ่นไฟด้วยกอซิลล่าพ่นไฟใส่หนู จับจับจับไปให้กอซิลล่าเดี๋ยวพ่นไฟใส่หนู แบอย่างงี้แบบนี้แบบนี้แบบนี้ไงนี่ไงพ่นไฟนี่ นี่กอซิลล่าพ่นไฟแล้ว แบ พ่นไฟใส่ เออกอซิลล่าพ่นไฟเลยเออเอามาแบ เออแบพ่นไฟใส่ของแบ ว้า เอาอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง แบ พ่นไฟใส่ แบ แบ พ่นใส่หนูเลยแบ โหคองคอง <laughs> ตาย โอ้ยเจ็บตุบแรงไป ใส่ก่อนดิเออใส่ของด้วย ใส่ของด้วยโอ้ยอย่างนี้ต้องตาย ก็อดซิลล่านายต้องตาย ขวานมาระวังชนเค้ก มาตายสิ ไปนอนกัน
ง่วงนะแต่คืนนี้คงจะหลับยากหรือเปล่าเนี่ย
เออ ลืมหิวเลยอ่ะนะระหว่างแม่ทำเค้กหิวหิวหิว เค้กยังลืมกินเลย แม่หน้าตัวนี้วางอยู่บนเค้กเนาะ
อืม
เอาอีเน่าเป็นไงล่ะลูก
เอา เอา
ฮะอีเน่าเป็นไงลูกหัวเน่าไปเลย
เป่า เป่าเป่า
เออ